สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทคานะครับเมื่อนี้ผมกาสีพา เอฟ ซี มาล่างหมากตำเต้านะครับ ก่อนเขาสิล่างหมากตำเต้าผมเยอะว่าสังสี่ครับน้องสะตัวนี้คือเป็นน้องสะที่ผมใส่น้ำเต้านะครับเพื่อเป็นยังจะซอเซใส่น้องสะใหญ่เพื่อไม่อยากให้น้ำเต้าเหม็นนะครับให้น้ำเต้ากินของน้ำเต้าหายไปกับน้ำน้ำเราต้องเยอะ ทีนี้พอผม สั้นอยู่นี่นะครับล่างหมากเต้าสั้นนี่ ในมันผมถิ่ม นะครับ เอฟ ซี ที่ซื้อเมล็ดจากผมไปดูครับดูผุด ในที่ผมทิ้ง นะครับเบื้องเนี่ยมันออกหมากนะ อยู่ในคันนานะครับมันออกหมากของมึงเนี่ยเต็มเพียบแต่ว่าข้อเสีย ก็คือว่าเมื่อมันอยู่ในคันนานี่หากมันสิเน่า น้ำเต้าก็ไม่แก่นะครับที่นี่เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ที่เห็นเป็น อ่าเป็นสอบขาวๆนี่คือน้ำเต้าที่ผมแช่เอาไว้ประมาณเจ็ดสิบลูก นะครับที่ลูกไร่ที่อยู่ป่าปาก นะครับเพิ่นปลูกแล้วเก็บมาให้ผมนะครับ มื้อนี้ผมกับสิมาล่างน้ำเต้านะครับแต่แรกๆนี่ใหม่ๆนี่ผมจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งมันน้ำเต้าผมก่อนมาครับมา น้ำเต้าพวกนี้เนี่ยเป็นน้ำเต้าที่ผม ไม่ได้เก็บเมล็ดไปส่งให้ เอฟ ซี นะครับส่วนหนึ่งผมเก็บอีกส่วนหนึ่งผมไม่ได้เก็บเพราะว่าผม คิดว่ามันเยอะแล้วก็เลยไม่เก็บนะครับเนาะนี่ เบิ่งหน่อย เห็นบอกมากองตองเนี่ยนี่ครับปัญหาของเขาอย่างนี้นะคือน้ำเต้าไม่ได้แก่นะนี่ฮะ น้ำเต้าไม่แก่ครับเนี่ยเนี่ยแต่ว่า เครือมันนี่ตายแล้วนี่ครับน้ำเต้าไม่แก่นะครับแต่แต่ก็ห้ามๆนะครับจะลองแช่ดูเด้อ นี่เบิ่งน้ำเต้า อู้ถูกมันมีแต่น้ำเต้าเห็นบ่ครับหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ อันนี้ก็แมนครับนี่ อันนี้ก็คือ เมล็ดที่ผมทิ้งเห็นไหมครับบุงเนี่ยแมนทั้งหมด ฮะ มาถึงแล้ว เอฟ ซี นี่คือน้ำเต้าไม่แก่นะครับเวลาเราแช่น้ำเห็นไหม มันก็จะเน่าอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับนี่ นะครับมันเน่าคือมันบวแก่ นะครับมันมาแก่มันเน่าแต่ว่า นี่เห็นไหมครับมันกำลังหามๆเนี่ยอย่างนี้แช่ไปก็ส่งให้ เอฟ ซี ก็เสียนะครับช่องเพราะว่าพอไปถึง เอฟ ซี มันก็จะ แตกเน่าเสียหายนะครับอันนี้ก็ให้ปลากิน นี่ครับ เอฟ ซี ที่ลูกไร่ที่ปลาปากส่งมาให้ผม นะครับนี่ เป็นน้ำเต้า ชนิดต้อๆนะครับนี่วันนี้ที่ผมจะมาล้าง นะครับเราก็จะล้างแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็เขย่านะครับส่วนเมล็ดท่านไหนอยากได้นะครับผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง แต่ตรงนี้ผมก็จะเขย่าลงน้ำไปเลยเพราะว่า ไม่ได้เก็บเมล็ดไว้นะครับนะนี่เห็นไหม วิธีเขย่า พอเขย่าเสร็จเห็นไหมครับพอเขย่า เนี่ยฮะเม็ดเขาก็จะออกแบบนี้ เม็ดเนี่ยฮะนี่ แบบนี้ออกนะครับเม็ดออก ทีนี้พอเรา เขย่าออกอย่างนี้แล้วเราล้างนะครับ เราก็จะเอาน้ำเต้านี่ไปตากแดดอีกสามแดดนะครับ วันนี้แล้วก็ สุดท้าย ผมก็จะ test นะครับ test ว่า น้ำเต้าเนี่ย เขา รั่วหรือไม่นะครับวิธีการ test ไม่ยากนะครับวิธีการ test เอ ซี เราก็จะจุ่มน้ำเต้านี่ทั้งใบลงไปในน้ำถ้ามีฟองอากาศออกมาแสดงว่าน้ำเต้าลูกนั้นรั่วผมก็ไปส่งให้ เอฟ ซี หรือว่าจะไม่ไปสารทำอุปกรณ์ใช้นะครับวิธีการที่เราจะ test นะครับน้ำเต้า นะครับ ให้เรา จุ่มน้ำเต้าลงน้ำอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าน้ำเต้ารั่วนะครับผมก็จะแยกออกไปต่างหากนะครับไม่ส่งให้ เอฟ ซี นะครับผมโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการ ดูภาพผมเขย่าน้ำเต้ายาวๆไปนะครับโอเคครับผม แล้วเคยพาส่งใส่กางเกงวอร์มลงน้ำ test ไม่รั่ว
ข้ามเพียนเนาะ
ไม่รั่ว สวยงาม ไม่รั่วแล้วก็ ล้างนะครับล้างทำความสะอาดเห็นไหมครับนี่เวลาสะอาดเสร็จแล้วนะครับเวลาเราไป ตากแดดนะครับก็จะ สีเป็นสีทองนะครับหรือว่าสีเป็นสีโอ๊ก นะครับอย่างนี้จะเป็นสีโอ๊ก เต้ามีแต่ลูกสวยๆ ลูกไร่นะครับที่จังหวัด ที่จังหวัดนครพนมนี่แหละฮะแต่อำเภอเป็นอำเภอปะปากนะครับพอดี ปลูกใน ฤดูแล้งนะครับ ปลูกฤดูแล้งปลูกลงในไร่นานะครับก็ เอาเมล็ดจากผมไป หนึ่งร้อยเมล็ดนะครับก็ได้น้ำเต้า หนึ่งร้อยสี่สิบใบ นะครับ ส่วนหนึ่งพ่อเขาก็ตัดขายเป็นลูกดิบไปหมดนะครับเนาะ ลูกที่มัน รูปทรงไม่สวยผมก็ บอกว่าให้ ตัดนึ่งกินนะครับตัด ทำนึ่งเป็นน้ำพริกนะครับเป็นเป็นผักจิ้มน้ำพริกไป นะครับส่วนลูกไหนที่ ออกมาแล้วดูสวยงามนะครับน่าจะ เอ่อ เอาไปเป็นของที่ระลึกของฝากของขวัญก็ ให้เก็บไว้ให้ผมนะครับก็อยู่ก็ได้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ รอบนี้ได้ประมาณเจ็ดสิบใบนะครับแต่ก็ เมื่อเราเทสเมื่อเราเช็ค แล้วก็ มันก็จะมี แตกบ้างเสียบ้างเป็นธรรมดานะครับตอนนี้แตกไปแล้วประมาณสี่ใบ รวมทั้งตอนที่เช็คอยู่ข้างบนก็ตอนนี้แตกไปราวๆ หกเจ็ดใบแล้ว นะครับก็ นี่คือ การทำน้ำเต้านะครับก็ไม่ยากก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเขามาอย่างนี้นะฮะมันก็มันถ้ามันแตกมันก็ ไม่โอเคนะครับแต่ว่าสำหรับผมไม่มีปัญหานะฮะ ก็รับได้นะครับรับได้ ก็ทำอย่างนี้ครับทำ ล้างซ้ำๆนะครับใส่น้ำเขย่าใส่น้ำเขย่าแบบนี้ซ้ำๆนะครับเพื่อที่จะให้ เนื้อเยื่อข้างในแล้วก็เมล็ดข้างในออก ออกมาให้หมดนะครับถึงจะเรียกว่าน้ำเต้าที่สะอาดนะครับ เนี่ย คือน้ำกับเมล็ดนี่ต้องออกแล้วก็เนื้อเยื่อนะครับ ต้องออกให้หมด ถึงจะส่งให้ เอฟ ซี ที่ โทรสั่งเข้ามาได้นะครับผม ในส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไป สานนะครับทำทำของฝากนะครับเป็นเป็นของฝากเป็นของขลังเป็นของบูชานะครับก็ ต้องไปสานอีกรอบนึงนะครับ อย่างนั้นนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการน้ำเต้านะครับก็โทรมานะครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หกนะครับที่ผมลงไว้ข้างล่างนะครับก็ โทรเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น เมล็ดนะครับเมล็ดพันธุ์นี้ก็มีนะครับพันธุ์ต้อผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มากส่วนมากจะเป็นพันธุ์นี้นะครับที่ผมเก็บไว้คือคอยาว ส่วนของคอยาวก็จะมี คอยาวไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับส่วนไซส์จิ๋วนะผมไม่ค่อยให้ให้ เอฟ ซี ไปเพราะมันปลูกยากนะครับเดี๋ยวจะทำให้เสียให้เสียชื่อ นะครับว่า น้ำเต้าเพาะไม่ขึ้นก็ส่งให้ เอฟ ซี อย่างนี้ผมไม่เอานะครับ มันเป็นพันธุ์เล็กลูกเท่าหัวแม่โป้งฮะ นะ ทำก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม อ่าถ้าเป็นน้ำเต้าแห้งอย่างนี้นะครับผมแช่ไว้ ประมาณ สี่วันครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเออสี่วัน นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำเต้า ดิบนะครับแช่กันยาวครับ สิบยี่สิบวันนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเต้าสะอาด แต่ถ้าเป็นน้ำเต้าดิบนะครับน้ำเต้าดิบ น้ำเต้าดิบน้ำเต้าแก่นะครับจะจะน้ำเต้าจะไม่รั่ว โดยปกตินะครับน้ำเต้าเขาจะสมานแผลข้างในนะครับถ้ามีแมลงมากัด แต่ที่เป็นน้ำเต้าอย่างนี้นะฮะที่มันรั่วเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อมีเมล็ดข้างใน แมลงจะเจาะเข้าไปกินเมล็ด สาเหตุของที่มันรั่วนะฮะแค่นั้น เพราะฉะนั้นแล้วน้ำเต้า จะรั่วยากมาก นะครับโอเค อ่า เอฟ ซี ครับก็วันนี้นะก็ล้างน้ำเต้าไปเกือบสองชั่วโมงนะครับก็ได้น้ำเต้าประมาณ ราวๆสามสิบกว่าใบนะครับ ในลักษณะที่ว่าผมก็ล้างด้วย เช็คด้วยแล้วกันนะครับว่าลูกไหนที่มัน รั่วลูกไหนที่มันไม่รั่วนะครับ โดยวิธีการที่เช็คคือผมบอกเริ่มต้นก็คือจุ่มลงน้ำ อ่าอย่างนี้ก็คือไม่รั่วก็คือ ก็เก็บไว้ในลักษณะที่ว่าไม่ไม่รั่วนะครับเนาะก็ ฝากติดตามนะครับวิธีการทำน้ำเต้านะครับใครที่กำลังทำน้ำเต้าอยู่วิธีการเอาเมล็ดน้ำเต้าออกก็อย่างผมนี่แหละฮะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้มานี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ